สวัสดีครับ วันนี้เรามาผ่านมาครับ เจอทีมงานสิบล้อครับ อู้ ยกน้ำเลยบ่ ยกน้ำเลยบ่ อู้ โหดเกิน โหดเกิน อู้ สามช่าหน่อย สามช่าหน่อย โอ้ย ทาเตรโคย โอ้ เกียร์อะไรนี่ ตัวนี้เกียร์อะไร เกียร์ฟูลเลอร์ไหม เกียร์ตัน เครื่องอะ 27 ปาด ลั่นๆ หน่อยดิ ลั่นๆ หน่อยดิ โอ้ เบิ้ลตัดอีกอะ โอ้ นางฟ้าเบิ้ลตัดอะ คันไหน
คันขาวที่จอดเมื่อกี้กำลังลงไปนะ เบิ้ลตัดเลย
อันนี้น่าจะเป็น 3M นะเนี่ย เฮ้ย ร็อกกี้ ร็อกกี้ เครื่องเดิม โอ้ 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 แรงเกิน ร็อกกี้นางฟ้าแต่ก่อนนี่ สมัยแต่ก่อนนี่ หาดูยากนี่เนี่ย รุ่นนี้นี่
เนินก็ยังไหวนะ
เออ ดูอ่ะ โอ้ ถ้าเป็น 36 อะ ไปแล้ว อันนี้ประปาบอก ประปาแม่ รถหกล้อทักทายครับ นี่เราผ่านมาตรงนี้ครับ เดี๋ยวรอดูทีมงานในบ่อครับ มันอยู่คนละฝั่งอะ ที่ตักอยู่อีกฝั่งหนึ่ง ดู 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 ไอ้คันนั้นน่ะ
เดี๋ยวรอ รอ รอ
อู้ อู้ ขึ้นบ่อยังโหดอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูขึ้นบ่อครับ เดี๋ยวเรารอดูตอนขึ้นบ่อครับว่าจะโหดแค่ไหน อู้ หนืดเกินตรงนี้อ่ะ เราต้องมาถ่ายแล้ว อู้ ดูหน้างานว่ะ เดี๋ยวซูมไป ทีมงานหกล้อ 10 ล้อ ร้อนนะครับ ร้อนแดดมากเลย แมคโครมีอยู่สามตัวครับ ตอนนี้น่าจะเอาไอ้ดินเละๆ เนี่ยออกก่อน ดินเละๆ น่าจะเอาลึกลงไปอีก นี่เนาะ ดินนี้อะ พวกนี้เนาะ ทิ้ง อู้ ดูไอ้หลงครับ ไอ้หลงกำลังออกมาครับ ฟุตโซ่ครับ ขนาดเดิน ป๊าด เต็มกล่องเลยแม่ ยกล้อไหมนี่ ไอ้ว่ายกล้อไหมนี่ โอ้ สูงเหมือนกันนะเนี่ย สวยนะเนี่ยคันนี้ แต่งแบบไฟกี่ชั้น สาม สี่ ข้างล่างไฟสี่ชั้น สบายๆ เลย ต้องยกล้อ อู้ ไทเทอ่ะ มันเป็นไทเทสีทองอ่ะ เดี๋ยวเรารอดูตอนถอย ถอยน่าจะได้นะ ถอยแบบง่ายๆ เลย หอยตะลุ่มเลยตรงนี้ อู้ เร็วเกินเกียร์ ไอ้หลงมันก็จะเป็นเกียร์เงี้ย เกียร์ต่อเร็วมาก วืด ปืด วืด ปืด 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 เนี่ย ไอ้เนี่ยโคตรโหดอ่ะ ต้องถ่ายฝั่งขวาป่ะ โอ้ย ลืมกดถ่ายไหมเมื่อกี้แหม
นี่นะ
เออ เดี๋ยวเรา ผมชอบร็อกกี้อ่ะ ไอ้ฟุตโซ่มันไม่ค่อยเท่าไหร่ หกล้อ หกล้อระวืนระเบียเลยตอนนี้หกล้อ เออ เขาใส่ไอ้แผ่นนี้มันลื่นดีนะ เออ เขาใช้แผ่นตัวเนี้ย เวลาเนี่ยมันไม่ แตรอะไรเสียงเหมือนเป็ดแท้ แตรสีม่วงครับ ไม่รู้ว่ายี่ห้ออะไร สวัสดีครับ เบิ้ลตัดหน่อยดิ เบิ้ลตัดหน่อย อู้ เอาไว้
สติ๊กเกอร์ไม่เอาแจก
สติ๊กเกอร์ยังไม่ได้ทำ อู้ ดูมันไป โอ้โห โอ้โห โอ้ พอแล้ววะ เอาเอง เอา ถอยเอาไปเอง เอา ตั้งลำใหม่เอา สติ๊กเกอร์ไม่มี ปิดอะไร ปิดรถนี่นะ
มาบ่อย
เดี๋ยวพี่จะขับแทรกเตอร์ดูเด้อ ขับยากไหมนี่
ไม่ยากหรอก
ขับยังไง
จักรยานอีก ทำไงกว่าจักรยานอีก
ใช่ไหม หมดเลยวะ ฝาท้ายไม่มีก็อยากจะตีท้าย ไอ้นี่อะไรมัน แล้วเนี่ย
นี่เลี้ยวซ้ายขวา
นี่ล่ะ
นี่เกียร์
หน้าหลังล่ะ หน้าหลังอันนี้
นี่หลัง นี่หลัง นี่หน้า
เอาหน้าดึงถอยหลัง แล้วนั่นล่ะ
คลัตช์ นี่คลัตช์
คลัตช์ สอนผมขับหน่อยวะ
อี ขับเป็นละไม่โซดี สอนจระเข้ว่ายน้ำ
โอเคครับ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็บายบาย เจอกันคลิป